แนะนำให้หน่อยสิ ตัวไหนที่คนติดกันเยอะๆ ตัวไหนที่ราคาไม่แพง พี่อยากติดตัวนั้นแหละ กล้องติดรถเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยที่บอกว่าติดอะไรก็ได้อะมันเป็นอะไรก็ได้จริงหรือเปล่าแล้วเรามาหาความจริงกัน จริง ๆ แล้วอ่ะกล้องติดรถอ่ะมันไม่ใช่อะไรก็ได้นะเว้ย มันต้องดูที่การใช้งานของเราอ่ะเราต้องการอะไร จะติดถูกๆก็ติดก็ได้ ถูกๆก็จะติดอะไรก็ได้ ไม่ต้องติดแพงหรอก ไม่ต้องมาซื้อร้านผมก็ได้ ตัวหลักร้อยก็ติดได้ ถ้าเกิดมันช่วยคุณไม่ได้อ่ะ คุณจะติดไปทำไม ติดไปแล้วอ่านไม่ออกอ่ะ จะติดให้เปลืองเงินทำไม บางคนบอกว่าจะติดกล้องแพงไปทำไม ก็ถ้าเกิดติดกล้องถูกแล้วมันอ่านไม่ได้ มันจะเสียใจกว่าหรือเปล่าล่ะ ที่ตอนนั้นน่ะ รู้งี้กูติดแพงๆดีกว่า อย่างน้อยๆถ้ามันอ่านได้แบบนี้มันก็คงจะดี แน่นอนครับ เราเป็นบริษัทที่ขายกล้องติดรถยนต์นะครับ เรามีตั้งแต่หลักร้อย ยันแบบ สองหมื่น สามหมื่น เราก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละตัวมันเหมาะกับความต้องการไม่เหมือนกัน อย่าติดตามคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเนี่ยคนแนะนำอ่ะช่วยคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าถ้าจะติดตัวไหน ติดแบบไหนใช้งานแบบไหนลักษณะอะไร ช่วยบอกทีมงานพวกเรานิดนึง พวกเราก็จะได้แนะนำความต้องการให้เหมาะกับคุณอย่างชัดเจนนะครับว่าเฮ้ยความต้องการแบบนี้มันต้องควรจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ ซึ่งบอกได้เลยครับ คนที่จ่ายแพงที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ได้ภาพชัดที่สุดก็ได้นะ กล้องคุณติด สองหมื่น สามหมื่น ไม่ได้แปลว่าคุณจะอ่านออกทุกสภาพแสง ไม่ได้แปลว่าคุณจะอ่านออกทุกช่วงเวลานะ แต่สิ่งที่เราเลือกแล้วก็แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเราเลือกและแนะนำให้เหมาะที่สุดสำหรับความรู้ที่เรามีแล้วก็ส่งต่อให้เขาเพื่อที่เขาจะได้ได้ความจริงอย่างที่เขาต้องการ เขาจะได้จ่ายเงินแล้วก็เอ้ยโอเค ฉันจ่ายเงินให้มันคุ้มค่ากับงบประมาณที่ฉันควรจะได้ทำแล้วนะ ฉันจะได้จ่ายเงินเพื่อตอนนั้นฉันตัดสินใจดีที่สุดแล้วนะที่ตอนนั้นเทคโนโลยีนั้นเขามี อย่าตัดสินใจด้วยแบบว่าอ๋อโอเค เพื่อนคนนี้เขาแนะนำอ๋อโอเคอินฟลูเอนเซอร์คนนี้แนะนำอินฟลูเอนเซอร์อาจจะได้ค่าโฆษณาจากการที่แบรนด์มาจ้าง แต่เขาไม่ได้มามั่งเปรียบเทียบแบบนี้หรอก ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งกว่านะ แต่ผมแค่รู้สึกว่า ไอการที่ผมเอากล้องติดรถเนี่ยประมาณ ห้าหก ตัวแล้วผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนน่ะกับรถของเราอ่ะมาไม่รู้ตั้งกี่ปีแล้วอ่ะผมว่าผมน่าจะมีประสบการณ์ที่ดีมากพอที่จะแนะนำพวกคุณได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมฝากทุกคนไว้เท่านี้แล้วกันใครอยากได้กล้องติดรถแบบไหน หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่เราได้เลยนะครับ ผมเจจาก Groovygang เราขายความจริงครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ